เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Accord ครับโฉมงูเห่าปี 01 เครื่อง VTEC ครับรถสภาพดีพร้อมเอาไปใช้ต่อกันเลย ดีๆเดิมๆครับสะอาดทั้งคัน ขายแค่ 39,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่อง VTEC ครับ F23A เครื่องดีนะครับ แอร์เย็น เกียร์ออโต้ เกียร์ดี สภาพดี ขับทางไกลได้สบายๆครับ ไม่มีปัญหา ภายในก็พอได้นะครับ ช่วงล่างดี ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่แก๊ส เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภายในเป็นเบาะหนังเบาะหนังกระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้ สภาพเดิมๆครับ ราคาถูกๆ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับ สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ